สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามดูผลงานนะครับสารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตอง8นะครับแล้วก็ฮอร์โมนตอง8แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับแปลงนาของลุงอ่องนะครับลุงอ่องครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เขตสายไหมแขวงอเงินกทม
ครับอันนี้นา เมื่อรุ่นก่อนใช้ตอง8เนี่ยลุงมีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนา
ข้าวดีด 100% พร้อมกับหญ้าคอมมิวนิสต์ดอกใหญ่เต็มนาเลย
ครับ ตอนนี้หลังใช้ตอง8ย่อยสลายมานะครับแล้วก็ดูหญ้าฮอร์โมนหญ้ากาเขาดีดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 10% เอง
อันนี้ลุงได้เดินตัดออกไหมครับ
ไม่เคยทำอะไรเลย
โอ้
นี่นะครับ ลุงไม่ได้เดินตัดออกแล้วนะครับ
ลดไปเยอะเลยนะลุง
ไม่ทำอะไรเลย
นี่ครับดูเหลือเห็นนิดๆหน่อยๆเองนะครับ
โอ้โห เหลือนิดเดียวเอง
ใช่แล้วก็
อุ้ยสุดยอด
ปุ๋ย เคมีกาฮอร์โมนตอง8ผลผลิตที่ลุงเห็น
คือ ต้นข้าวแข็งแรงข้าวไม่ล้มอ่ะแข็ง
อือ
แข็งแรงไม่ล้ม
แรง
หือ
นะครับแล้วก็รวง
รวงสมบูรณ์ดีมากเลย
แล้ว
สมบูรณ์
เฉพาะ
ข้าว
ฮอร์โมนน่ะ
ครับ
ฮอร์โมนปุ๋ยอ่ะ
น้ำหนักดีเนาะ
ลุงคิดว่าผลผลิตในรอบนี้
เกินตันแน่นอนต่อไร่
เกินตันแน่นอนนะครับ
ไร่เกินตันแน่
ครับ
ปลื้มใจไหมลุงแบบนี้
ปลื้มใจที่หลุดหนี้แล้วอ่ะ
หลุดหนี้แล้วด้วยโอ้โหสุดยอด
หลุดหนี้แล้วนะ เราก็ดีใจนะครับที่ช่วยชาวนาให้พ้นหนี้ได้นะครับแล้วก็กำจัดข้าวดีดในแปลงนาของเกษตรกรได้
ช่วยชาวนา
เกษตรกรท่านใดถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาหาผมได้เลยนะผมยินดีให้คำแนะนำลุงอ่องจรัญแสงเทพ
ค่ะ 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 เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0846715697
ค่ะเบอร์นี้
ครับ
แขวงอเงินเขตสายไหมกทมครับผม
เลยนะคะลุงออก
ครับโทรมาสอบถามลุงอ่องได้เลยนะครับว่าข้าวดีดหมดจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ผลผลิตได้เกินนาไหมนะครับ
นู่นค่ะ
ครับ
ค่ะปลื้มสุดๆนะลุงวันนี้
ครับ
ผลงานยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ผมไม่ยิ่งหนักเลยเนี่ย
ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดนะคะ หรือว่าหญ้าวัชพืชในนาเยอะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ กำจัดข้าวดีดนะคะ เพื่อจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เนี่ยใครต้องกล้า ตัว ผมปลูกไ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ม่ นั่นแล้ว